สวัสดีครับ ผมช่อง Takoyaki Channel วันนี้ผมจะมาอธิบายหลักการทำงานระเบิดนิวเคลียร์ใน patch 0.2 patch Dawn of the Hunt กันนะครับผมว่าระเบิดนิวเคลียร์ในยุคนี้เนี่ยเมื่อก่อนเราใช้ Herald of Ice กับ Herald of Thunder บวกกัน แต่ว่าเราไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะครับแต่ว่ามันจะมีระเบิดแบบใหม่ วันนี้จะมาอธิบายหลักการทำงานทั้งหมดเลยว่าต้องใช้ยังไงทำยังไง และสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกอาชีพทุกอาวุธเลยนะครับผมก็ไปรับชมกันได้เลยครับ
Lucky Coin ซีซั่น3เติมเสร็จแจก 3 เด้งแจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้ง 1 เปิดตัวโปรใหม่เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีก 1 แจกทุกชั่วโมง เด้ง 2 เติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้ง 3 สะสมเงินคืนไว้ลดครั้งถัดไปได้อีก สอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย
มาเริ่มต้นกันที่ skill นะครับผมให้เราเข้าใจหลักการทำงานนะครับ ความจริงแล้วเนี่ยถ้าใครมีความรู้ ใน patch เก่า patch แรกของ patch POE 2เนี่ยเราจะรู้จักกันก็คือการใช้ Herald of Thunder กับ Herald of Ice คู่กันใช่ไหมครับผมก็คือใช้ Herald Thunder เพื่อติดแข็งนะครับแล้วก็ Herald of Ice เนี่ยติดช็อคมันก็จะสามารถ chain ส่งต่อกันระหว่าง skill 2 skill ได้นะครับแต่ว่าในยุคนี้เนี่ยไม่สามารถทำได้แล้วเพราะว่ามีการ nerf นะครับก่อนขึ้น patch 0.20 เนี่ยมีการ nerf ให้ไม่สามารถ เหมือนว่าสมมติว่าเราทำช็อคสมมติว่าเราทำแข็งจาก Herald of Thunder เนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะได้ระเบิดน้ำแข็งของ Herald of Ice แล้ว หรือว่า Herald of Ice เนี่ยไปฆ่ามอนติดช็อคก็จะไม่ได้ ตัว buff ดาบที่มันจะขึ้นมาประมาณเท่าไหร่นะ6ครับประมาณ5 5 6 ดาบเนี่ยนะครับ เพื่อให้มันมี buff ฟ้าผ่าลงมาใช่ไหมครับ ไม่สามารถที่จะใช้ chain กันได้แล้วนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถามว่าเอาไปใช้คู่กันได้ไหมมันก็ใช้ได้แหละ แต่ว่าประสิทธิภาพมันจะไม่เหมือนเดิมแล้ว เพราะว่ามันจะแยกการทำงาน ก็คือเราต้องใช้ skill หลักของเราไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเล่นอาชีพอะไรก็ตามเนี่ยต้องติดช็อคจาก skill หลักของเรา หรือติดแข็งจาก skill หลักของเรา เพื่อให้มันทำงานในแบบที่มันเป็นปกติ ไม่สามารถที่จะเอา2 Herald เนี่ยมาทำงานคู่กันได้นะครับผมแต่ว่า ได้มีการคิดค้นขึ้นมาใหม่ อันนี้จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้คนคิดค้นคนแรกนะ คือคนแรกจะเป็นยูทูบเบอร์ชาวเกาหลีนะครับผม ก็ใช้หลักการคิดเหมือนเดิมนะครับผม แต่อันนี้ผมจะอธิบายเข้าใจในภาษาไทยเข้าใจแบบชัดๆนะครับ ว่าหลักการทำงานเป็นยังไงนะ ความหลักการทำงานเนี่ยความจริงแล้วคล้ายๆเดิมนะครับผม หลังแรกเลยเนี่ยที่คุณต้องรู้จักเลยคือ2 skill นี้นะครับก็คือ Herald Thunder และ skill อันนี้ภาษาอังกฤษไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร แต่ว่าถ้าภาษาไทยจะเป็นคำแช่งก่อประจุ คือ skill ของตัว นักธนูนะครับผม skill นี้จะเป็นตัวแทนของ Herald Ice นะครับผมเดี๋ยวจะบอกทีว่าเป็นยังไงนะ อย่างแรกเลยเนี่ยคือพื้นฐาน ความรู้ที่คุณต้องรู้เนี่ยคล้ายๆเดิมก็คือ Herald Thunder เนี่ยเพื่อติดแข็งเหมือนเดิมนะเพื่อติดแข็งเหมือนเดิมนะครับตัวพวก skill เสริมที่เราใส่ก็คล้ายๆเดิมนะเพิ่มการสะสมแช่แข็งนะครับแล้วก็เปลี่ยน damage สายฟ้า damage ก็ตามเนี่ยเป็น damage แช่แข็ง 25% ทำให้ damage ของมันเนี่ยมีแช่แข็งเนี่ยค่อนข้างเยอะเยอะกว่าสายฟ้าอีกเห็นไหมครับแล้วก็ อันนี้ไม่ได้จำเป็นมากแต่ว่าใส่ไว้ก็จะดีเพราะมันต้องทำแช่แข็งใน skill อยู่แล้วเราก็จะได้ buff อันเนี้ยตลอดเวลาอยู่แล้วก็คือพอติด buff นี้แล้วเนี่ยไอ้ damage น้ำแข็งยิ่งเยอะกว่าเดิมอีกนะยิ่งทำติดแช่แข็งง่ายกว่าเดิมอีกนะเพราะงั้นถ้าทำแช่แข็งได้หนึ่งทีแล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็แช่แข็งได้ง่ายๆเลยเพราะว่ามันมี buff ตรงนี้ 35%ใน 5 วินาทีเรื่อยๆนะครับ Key หลักของมันเลยก็คือเหมือนเดิมครับ Herald of Thunder เนี่ยเพื่อทำแช่แข็งนะครับผมถ้าถามว่าทำแช่แข็งไปทำไมในเมื่อ Herald of Ice เนี่ยมันไม่ทำงานแล้วใช่ไหมครับ เพราะเนี่ย เราก็เปลี่ยนนะทำแช่แข็งเพื่อให้ติด ตัว Cast on freeze นะครับ Cast on freeze นะ Cast on freeze เนี่ย Cast on freeze มันก็คือเมื่อทำแช่แข็งไอ้ skill เนี่ยมันก็จะผาติดแข็งได้ติดแข็งอ่ะมันติดไม่ยากอยู่แล้วเนาะเพราะถ้าเราทำ damage น้ำแข็งได้มากพอ แต่ว่าพอแข็งแล้วเนี่ยเราแข็งเพื่อ Cast on freeze แล้วเราก็ใส่ skill คำแช่งก่อประจุเนี่ยเข้าไปใน Cast on freeze มันก็จะเปรียบเสมือน ที่เราได้ Herald of Ice นั่นแหละนะครับแต่ว่าเราต้องเก็บสะสมแช่แข็งการแช่แข็งจะถามบางคนอาจจะถามว่าทำไมไม่ใช้ Cast on คิ Cast on อะไรอย่างนี้นะครับมีสองเหตุผลเลยก็คือ Cast on แช่แข็งเนี่ยไอ้ Cast on freeze เนี่ยมาใช้พลังงานยาน้อยกว่า 2 เลยคือเอาไปลองใช้จริงแล้วเนี่ยนี่ขนาดผมเป็น Amazon แบบคี100%นะผมก็ยังรู้สึกว่า Cast on freeze เนี่ยมาทำงานเปอร์เซ็นต์ที่มันขึ้นเนี่ยมากกว่านะคือเปอร์เซ็นต์แต่ละ Cast on มันไม่เท่ากันนะแบบว่าเมื่อติด 1 ครั้งจะได้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยมันจะไม่เท่ากันนะคีก็ได้แบบหนึ่งช็อคก็ได้แบบหนึ่ง freeze ก็ได้แบบหนึ่งนะ Cast on freeze เนี่ยค่อนข้างขึ้นง่ายนะค่อนข้างขึ้นง่าย ขึ้นแบบแข็ง 1 ตัวเนี่ยขึ้นแข็ง 1 ตัวได้ประมาณ 30-40%เลย ก็คือแข็ง 2-3 ตัวก็จะติดเลยนะก็คือมันจะ ใช้งานได้มีประสิทธิภาพสุด แล้วก็ใช้พลังงานน้อยที่สุดนะครับผมทำไมถึงใช้ Cast on freeze นี่คือเหตุผลนะแล้วก็เราใส่คำแช่งกรอบประจุเข้าไปนะครับถามว่า skill นี้เนี่ยมันก็จะคล้ายๆเหมือนที่ผมบอกคือมันคล้ายๆ Herald of Ice นั่นแหละนะครับผมมันก็จะมี damage ออกมาเป็น damage สายฟ้านะครับแต่ว่าเป็น damage สายฟ้าที่ผสมแช่แข็งอยู่แล้ว เพราะว่าเราใส่พวกตัวเพิ่มแช่แข็งเพราะเราบิวนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะเล่นชีพอะไรก็ตามเนี่ยแนะนำว่าหา damage แช่แข็งให้มากพออย่างเช่นถ้าคุณเป็น Invoke เนี่ยคุณอาจจะมีตัว passive นะ ascendancy อยู่แล้ว 10%ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นอาชีพอื่นผมเองเป็น Amazon ก็ยังสามารถใช้งานได้ เพราะว่า key หลักของมันเลยอยู่ที่ ตัว Jewel Time Loss อันนี้นะครับผม Time Loss ที่มีเสริมน้ำแข็ง 4%ต่อ node กลางนะครับผมอย่างนี้ผมใส่ node กลางคือ 1 2 3 4 5 5 node กลางคือจะ 20% 20% เป็น damage น้ำแข็งเลยนะครับผมงั้นเนี่ย damage อะไรก็ตามเนี่ยผมจะมี damage น้ำแข็งเนี่ยผสมอยู่แล้วทุก skill เลยไม่ว่า skill ไหนก็ตามจะมี damage น้ำแข็งผสมอยู่นะครับผมแล้วก็ key หลักคืออยู่ที่ skill นี้นะ Herald Ice นะนี่ Herald Ice อันนี้เอ Herald Thunder เนี่ยผมมีน้ำแข็งมากกว่าสายฟ้าด้วยซ้ำนะครับผมเพราะเนี่ยถ้าเรามี damage แช่แข็งมากพอเนี่ยไอ้นี้ก็ติดได้เรื่อยนะครับแล้วไอ้ตัวเนี้ยก็จะ ไป mark มอน skill ที่ทำไปได้ skill นี้คือมันจะไป mark มอนแล้วมอนตัวนั้นตายปุ๊บเนี่ยก็จะระเบิดสายฟ้าออกมานะครับก็คือทำ damage ได้ดีเลยนะครับก็คือเคลียร์มอนได้ดีเลย แล้วก็กว้างระดับหนึ่งแล้วเราก็ใส่พวก gem เพิ่มความกว้างให้มันเข้าไปอีกนะครับผมก็ยิ่งกว้างเข้าไปใหญ่นะครับแล้วตัวมันเนี่ยก็สามารถทำช็อคได้ทำแข็งได้นะทำช็อคทำช็อคอันนี้ skill เนี่ยปกติแล้วนะโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยมันทำช็อคง่ายอยู่แล้วนะเพราะว่ามันเพิ่มโอกาสติดช็อคเข้าไปอีกนะเพิ่มโอกาสสร้างช็อคเข้าไปอีก พอเราสร้างช็อคเสร็จปุ๊บมันก็จะไปทำให้ Herald of Thunder ทำงาน มันก็จะ chain กันนะ chain กันทดแทน Herald of Ice ที่ทำงานไม่ได้แล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้ไอตัวระเบิด2อันนี้ที่เหลือเนี่ยใส่ gem ก็ใส่ตามพื้นฐานเลยใส่อะไรก็ได้แล้วแต่เรานะใส่เพิ่มพลังงานใส่อันนี้เมื่อข้างมอนติดช็อคอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับผม หรือว่าเพิ่มพลังงานเพิ่มระยะส่งผล skill นี้จะระเบิดจะได้ให้มันเป็นตัวเคลียร์มอนเป็นหลักนะไอ้ skill นี้มันแค่จุดแข็งเฉยๆส่วนนี้คือตัวระเบิดมอนเป็น damage เอาไว้ระเบิดจริงๆนะครับผมหลักการก็ใช้งานก็ใช้ประมาณนี้ 2 อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปลองใช้งานให้ดูแบบจริงๆ ใน map ให้ดูนะครับผม มาเดี๋ยวผมจะสาธิตการใช้งานของตัวระเบิดนิวเคลียร์นี้ให้ดูนะครับผม อย่างนี้ผมเล่นเป็นตัวกระบองนะครับผม skill นี้ผมจะทำเพื่อติดช็อคเห็นไหมครับทำให้มอนติดช็อคแล้วมันก็จะได้นะมันจะได้ดาบนี้มาแล้ว หลังจากนี้เนี่ยพอไอ้ดาบนี้ผ่าเนี่ยมันก็จะได้แช่แข็งแล้วเดี๋ยวอย่างอื่นมันจะทำงานตามไป เห็นไหมแช่แข็งมันมาแล้วแต่นี่ยังไม่ระเบิดมอนมันยังน้อยไปหน่อยนะเห็นไหมมันจะระเบิดแล้วนะระเบิด1ตัว ยิ่งมอนเยอะยิ่งระเบิดเห็นไหมระเบิด chain กันไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นไหมครับ ยิ่งมอนเยอะก็จะยิ่งระเบิดไปเรื่อยๆนะถ้าเราทำระเบิดน้ำแข็งได้เงี้ยเราก็ แค่แบบว่าตีไปเรื่อยไม่ว่าคุณจะใช้ skill อะไรก็ตามนะคุณจะเป็นธนูหรือคุณจะเป็น crossbow คุณก็สามารถเอา build นี้ไปใช้งานได้นะครับเห็นไหมว่าพอมอนตาย1ตัวมันก็จะระเบิดชิ่งๆกันไปนะครับผมก็คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกับตัว ระเบิดในสมัยเก่าเนาะแต่ว่ามันมีข้อเสียหนึ่งคือระเบิดนี้ใช้ mana ด้วยนะครับผมทุกครั้งที่ระเบิดเนี่ยจะเสีย mana นะครับเพราะเนี่ยไม่ว่าคุณจะเล่น build อะไรก็ตามเนี่ย ถ้าคุณไม่สามารถหาวิธีการที่จะชดเชย mana ที่เสียได้เนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่อง mana แน่ๆยิ่งมอนเยอะยิ่งมีปัญหานะครับเนี่ย mana ลดเป็นน้ำเลยนะครับ มันเป็นระเบิดนิวเคลียร์รุ่นที่ต้องใช้ mana นะครับผมแต่ว่าสิ่งที่ช่วยได้เลยเนี่ยผมจะแนะนำแบบพิเศษเพิ่มเติมนิดนึงก็คือที่ช่วยได้เลยทุกอาชีพเลยเนี่ยก็คือไอตัว Jewel mana on kill นะหรือภาษาไทยก็คือเติม mana 2%เมื่อสังหารนะครับเพราะงั้นทุกครั้งที่เราฆ่ามอน1ตัวเนี่ยก็จะได้ mana 2%เพราะถ้าเรายิ่งมอนเราเยอะเนี่ยเราตีไปแล้วเนี่ยมันก็จะดูด mana คืนมานะเป็น 2% ของ mana ของเรานะอันนี้ผมเนี่ยอันนี้ขนาดผมใส่แค่ gem เดียวนะถ้าคุณสามารถใส่ได้2 gem เนี่ย ก็จะยิ่งได้ 4% ใช่ไหม mana จะไม่ย้อนหมดเลยนะเพราะงั้นเนี่ยไอตัว ระเบิดนิวเคลียร์รุ่นนี้เนี่ยมันเสีย mana แต่ว่าเราก็ใช้วิธีนี้ในการช่วยที่จะทำให้ gen mana กลับคืนมาโดยที่ไม่มีข้อเสียไปได้นะครับแต่ว่าตัว Jewel ที่ข้างบนดีและมีเติม mana ข้างล่างด้วยเนี่ยจะค่อนข้างแพงนะเพราะตอนนี้คนข้างล่างค่อนข้างนิยมเรื่องนี้ว่ามีปัญหา mana กันทุก build เลยนะครับผม ก็มานี้นะครับสำหรับระเบิดนิวเคลียร์รุ่นใหม่ที่สามารถไปใช้งานได้ไม่ว่าคุณจะเล่นอะไรก็ตามนะครับก็จะระเบิดได้ไม่ว่าคุณจะเล่น Bleed หรือคุณจะเล่น content อะไรก็ตามนะครับก็สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับ ประมาณนี้ โอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับตัวหลักการทำงานของระเบิดนิวเคลียร์รุ่น 0.20 Patch Dawn of the Hunt นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังหาวิธีการเคลียร์มอนให้มันไวๆนะก็สามารถเอาวิธีนี้ไปใช้งานได้นะครับแล้วถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนี้ต่อไป แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าไลฟ์หน้าสำหรับเกม POE 2 สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ